อ่ะตอนนี้นะครับยอดสมาชิกกลุ่มนะมีอยู่ที่ เก้า คนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดสมาชิกเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะครับใน Facebook นะครับ อ่าสำหรับผู้ชมท่านใดนะที่มีกลุ่มนะครับเรามียอดสมาชิกน้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดสมาชิกนะครับเพื่อเป็นการอ่าพูดคุยกับคนเยอะๆนะครับหรือว่าอ่าต้องการดันกลุ่มนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ดี เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ อ่าเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างกันด้วยนะครับสองช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หรือถ้าใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ อ่ะพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมานะครับ อ่ะสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้เนี่ยก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ดี เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับคุณผู้ชมก็คลิกเข้าไปที่ Facebook นะครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับวันนี้เราจะเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็อ่าเลือกที่เพิ่มคนเข้ากลุ่มตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อันในบริการนะครับก็มีอยู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับ อ่ะเราก็มาที่หน้ากลุ่มนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดสมาชิกเลยนะครับ อ่ะแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับหน้ากลุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็นำมาวางนะครับ อ่ะในส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดสมาชิกกลุ่มอ่าเข้าไปกี่คนนะครับก็มาใส่ที่ช่องนี้นะครับ อ่ะผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับอ่ะพอเราใส่อ่าปริมาณไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการด้านล่างตรงนี้นะครับเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของกลุ่มนะครับที่เราใส่เข้ามานะตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คกลุ่มของตัวเองดูด้วยนะว่าใส่มาถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าใส่ลิงก์กลุ่มมาไม่ถูกต้องนะครับยอดสมาชิกจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ อันในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับ และเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับแล้วยังไม่อ่าไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ อ่าในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้ใช้ได้ทุกธนาคารนะครับคุณผู้ชมก็แค่มาใส่อ่ายอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับ อ่าเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาเราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็กดยืนยันกันเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทาง ชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับจะสามารถใช้ได้หลายช่องทางนะครับ อาจจะมีตั้งแต่การสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับแล้วก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับ และในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับยอดสมาชิกกลุ่มนะมีอยู่ที่เก้าคนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดสมาชิกเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ครับยอดสมาชิกกลุ่มของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยเก้าคนกันแล้วนะครับ อ่ะก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปนะครับไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับอ่ะตอนนี้ยอดก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับ อ่ะพอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ อ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ อ่ะโดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนำได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ อ่ะและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาใช้งานแล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็อ่าให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับสองช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับอ่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่าก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ